รวมไหมได้นะ เบอร์ห้าได้นะ เบอร์ห้า คิดว่าได้นะ เอาละเบอร์ห้าพอดี เอาดึงออก เอาไข่มาอีกแพ็คหนึ่ง แล้ว ปลากระป๋องมาอีกสอง มาม่า ลูกสาวชอบอะไรลูก มาม่า ไข่เออชอบ กี่ห่อนี่สามสิบกว่าห่อใช่ไหม เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าให้สองกล่องเดี๋ยวกลัวกินเยอะ กลัวผงชูรสเยอะเดี๋ยว <laughs> นี่เสื้อ นี่เสื้อคอย้อย เดี๋ยวที่ให้เสื้อนี้ต้องดูคนด้วยนะที่ให้มานี่ ที่มาวางวางวางนี่คือ โยมต้องใส่แขนสั้น แต่ให้โยมผู้ชายนั้นไปไปให้เขา ไปดูไปวัดไซส์ดูไปเอาแขนสั้นมา เสื้อยืดมา ให้ของต้องดูด้วยว่าเรานี่ของโยมเป็น นี่ นี่ก็นี่สามนี่อย่างเงี้ยใส่สะดวก อ่าแล้วนี่เป็นผ้าสิ้นสลงอ่านะอันนี้สลง อย่างเงี้ยอย่างงี้ใส่ได้นะสะดวกเงี้ย สะดวกไหมอ่าอย่างเงี้ย ไปดูไซส์ยังไปดูไซส์ไป
มัดที่คอเลย
อ่าไม่ใช่มาถึงมาวางแล้วเราไม่รู้กางเกงเขาจะใส่ไม่ได้โอ้ยพวกเจ้านี้ นี่อะไรเนี่ย
เสื้อคอกระเช้าค่ะพอดีค่ะ
ฮะ ใส่ได้ไหมอย่างนี้เหรอ
ได้
ใส่ได้ นี่เสื้ออย่างดีเลย เมื่อกี้ใส่ได้ไหมขนาดนั้นเมื่อกี้ที่ให้ไปเล็กไหม เมื่อกี้ที่ที่ให้ไปโยมมาเล็กไหมถ้าตัวนี้พอดีกว่าไหม
ใส่ได้ไหมคะโอเคไม่อยู่แล้ว
เอาตัวนี้ดีกว่าไปไปเปลี่ยนเอาตัวนั้นมาตัวนั้นเล็กไปนิดนึง เนี่ยพวกนี้ให้ของโอ้ย อันนี้กางเกงเบอร์เดียวไหม
ได้ใส่ได้วัดคอแล้วค่ะ
วัดแล้วนะแล้วเสื้อยืดตัวหนึ่งใช่ไหม
เสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืด
เออเนี่ยให้โยมเสื้อยืดตัวนี้อ่าใส่เป็นชุดนี้เลย นี่เสื้อยืด เอออย่างเงี้ยได้อ่าหนึ่ง
ได้ได้ได้หนูไม่ต้องแกะนี้
เออเอาไหมให้โยมผู้ชายอีกตัวหนึ่งแขนสั้นมานี่ นี่นี่มาสองตัวนี่ให้ตัวหนึ่ง
เอาเสื้อยืดนี้มาใส่
อ่าเอาให้โยมตัวหนึ่งไป เออไปไปตัวนู้น อ่าไป นั่นแหละนั่นแหละให้เสื้อผ้าต้องดูไซส์ด้วย ไม่ใช่ให้เสร็จแล้วก็ไปเลยโอ้ใส่ไม่ได้ ชานี้ให้กินคือเราห่อตอนท้องว่างสิบห้าวันหมด สองกล่องก็เดือนหนึ่งพอดีนะสิบห้าซองชงชงกับแช่น้ำนี่ตัวอย่างก็มีละ ใส่แก้วแล้วก็ หยดลงไปนะให้มันให้มันละลายออกมา ไป โอ้ดูเด็กคุยกันแล้ว
จะเถียงไม่ได้กลับบ้าน
ฮะ
เถียงกัน
นะอร่อยไหม ขนมอร่อยไหมลูกโอ้โหกินพลาสติกด้วยเหรอลูกโอ้ ฮะกินพลาสติกด้วยเหรอลูก อ้าวไป
ที่ว่า